สวัสดีครับ วันนี้พามาดูกล้วยสุกนะครับ โอ้โห เครือนี้สวยมากเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ กล้วยสุกคาเครือนะครับ นี่สุกติดกันกับต้นเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีแมลงมาเจาะเลยนะครับ มีมดมีนี่อยู่ครับ แต่ไม่มีนกมากินนี่นี่เลยนะครับ เนื่องจากน่าจะอากาศร้อนจัดนะครับ นี่เดือนเมษายนนะครับ วันที่สิบเจ็ดเมษา โอ้โห เหลืองสวย โอ้ สวยครับเพื่อนๆ เครือนี้สุดยอดจริงๆครับ กล้วยสุกเครือนี้ สวยนะครับ ก็เลยมาถ่าย แล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนดูนะครับ โอ้โห เหลืองน่ากินมากนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ นี่สวยมากนะครับ เหลืองแบบ ไม่รู้จะบรรยายไงครับ แต่น่ากินมากนะครับเพื่อนๆสวย เครือนี้แบบ โอ้เต็มเต็มเครือเลยครับ